มาถึงข่าวต่อไปกันคุณผู้ชม
ค่ะ
นะครับช่วงนี้ก็ยังเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลอยู่ดี แต่เป็นการให้รางวัลคุณปุ๋ยนะครับสำหรับโรงพยาบาลขอนแก่นครับแถลงข่าวนะครับการรับรางวัลกพรนะครับหรือว่ารางวัลการบริการภาครัฐแห่งชาติประจำปี
อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และการเตรียมความพร้อมรับอีโบลาด้วยครับ เมื่อวันพุธที่ สิบสี่ มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมประมุขจันทวิมล ชั้น สี่ อาคารสิรินธร โรงพยาบาลขอนแก่นนะครับ มีการจัดแถลงข่าวการรับรางวัลกพรนะครับ
ค่ะ
แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นก็คือรางวัลการบริการภาครัฐแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
เรื่องการจัดระบบทางด่วนพิเศษนะครับสำหรับสตรีตั้งครรภ์เสี่ยงสูงนะครับและการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาด้วยนะครับ
ค่ะ
การดำเนินงานในการจัดระบบทางด่วนพิเศษสำหรับสตรีตั้งครรภ์เสี่ยงสูงนี้นะฮะมีเป้าหมายหลักเพื่อคุณแม่นะครับให้คุณลูกให้คุณให้คุณแม่และคุณลูกเนี่ยปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
โดยมีกลยุทธ์ดังนี้นะครับ การจัดระบบบริการให้สามารถเข้าถึงบริการได้อย่างรวดเร็วถูกต้อง
ค่ะ
และเพิ่มประสิทธิภาพ การพัฒนาศักยภาพบุคลากรในการดูแลสตรีตั้งครรภ์เสี่ยงสูง
อืม
นะครับ การสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายนะครับ
ค่ะ
ซึ่งได้กำหนดเป็นนโยบายมีการกำกับติดตามกำหนดผู้รับผิดชอบชัดเจนนะฮะจากการทำงานแบบจิตอาสาด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีการร่วมนะครับแล้วก็มีการขอความขอความร่วมมือจากเครือข่ายทุกระดับนะครับโดยทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการพัฒนา
ค่ะ
เกิดการทำงานเป็นเครือข่ายบริการสตรีตั้งครรภ์เสี่ยงสูงที่มีความเข้มแข็งนั่นเองนะครับตลอดระยะเวลา
ค่ะ
สิบ ปีนะครับที่มีการดำเนินงานมาเนี่ยได้ใช้ระบบทีมที่เป็น เรียกกันภายในว่าระบบทีมพี่เลี้ยงนะฮะโดยให้การสนับสนุนช่วยเหลือเครือข่ายที่มีการสร้างสัมพันธภาพในการทำงานที่ดีแบบเป็นพี่น้องนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้เกิดการดูแลสตรีตั้งครรภ์ความเสี่ยงสูงได้อย่างมีคุณภาพด้วยนะครับสามารถลดอัตราการตายของแม่และลูกได้นะครับซึ่งสอดคล้องนะฮะกับนโยบายระดับประเทศ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสอีโบลานั้นเนี่ยนะฮะตามที่ได้เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาที่ทวีปแอฟริกานะครับแอฟริกาตะวันตกก็คือเกิดขึ้นใน
ค่ะ
สี่ ประเทศ ก็จะมีไลบีเรียนะครับเซียร่าลีโอนนะฮะประเทศกินี
ค่ะ
และสุดท้ายคือประเทศไนจีเรียนะครับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้ประกาศเป็นพื้นที่ระบาดของโรคนะครับ
ค่ะ
และมีนโยบายในการเตรียมความพร้อมการรักษาพยาบาลนะครับโดยให้โรงพยาบาลศูนย์ที่มีศักยภาพและมีความพร้อมเนี่ยนะฮะสามารถรองรับและดูแลผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งโรงพยาบาลขอนแก่นนะฮะได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมตั้งแต่เดือนสิงหาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับ
ค่ะ
โดยมีการบริหารแบบบูรณาการครับทั้งในโรงพยาบาลนะครับเครือข่ายจังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับในโรงพยาบาลที่มีทีมสหสาขาวิชาชีพที่รับผิดชอบร่วมกันนะครับมีระบบการบริหารจัดการในองค์กรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็โดยการเตรียมความพร้อมในในด้านสถานพยาบาลให้ครอบคลุมนะครับในแผนกผู้ป่วยนอกและแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินด้วย
ค่ะ ค่ะ
เน้นจุดคัดกรองผู้ป่วยและห้องแยกตรวจโรคนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้นะฮะมีการประสานความร่วมมือนะครับการรักษาพยาบาลในเครือข่ายระดับจังหวัดนะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับสำนักงานควบคุมโรคและกระทรวงสาธารณสุขเพื่อให้มีความพร้อมและความมั่นใจในการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งเป็นการ หลักนะฮะเป็นซึ่งเป็นแกนหลักในการดูแลรักษาโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาด้วย นะครับในเขตบริการสุขภาพที่เจ็ดและเป็นจังหวัดในการนำยุทธศาสตร์อีโบลาของประเทศนะครับก็
อืม ค่ะ
เริ่มต้นที่ขอนแก่น
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็แบบบางทีอาจจะแบบว่ายังไม่มีการติดเชื้อในประเทศกันแต่ว่า
อ่าใช่
บางทีมีคนที่เดินทางมาจากประเทศที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างเงี้ย
อ่า นะครับ
เราก็ต้องมีการตรวจคัดกรองตั้งแต่แบบสนามบินมาเลยนะคะ
ครับ อ่านะฮะ
อืม
ลงมาปั๊บต้องรู้ว่าหนึ่ง สอง สามต้องทำยังไงในกระบวนการขั้นตอน
ใช่แล้วนะคะ
นะครับก็ซ้อมไว้เผื่อเกิดจริงเนี่ยนะ
อืม
จะไปนะฮะทำในเวลากระชั้นชิดคับขันนี่มันก็อาจจะไม่ทันการ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ นะฮะ
ก็เรื่องสุขภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะคนเข้าออกโรงพยาบาลทุกวัน
ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่มีการวางระบบที่เป็นระเบียบนี่ก็ไม่ได้นะ
ใช่ครับ อืม นะ
เออ ก็จะเกิดความวุ่นวายกันเกิดขึ้นนะคะ
นะครับ
นี่ก็คือประเด็นข่าวในช่วงแรกตรงนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของสุขภาพนั่นเองนะคะ
อืม ครับ